เอา สวัสดีครับพบกับคุณน็อตเช่นเคยนะครับ ออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้เสริมสร้างกล้ามเนื้อเหมือนเดิมนะครับ ด้วยการกายบริหาร อย่างแรกนะครับ เราอยู่ในท่าเตรียมวิดพื้นนะครับ วางมือประมาณ1ช่วงไหล่นะครับลำตัวตรง จังหวะที่1นะครับ เราจะลดแขนลงนะครับ ใช้ศอกตั้งนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็กลับขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ นับเป็น1ครั้งนะครับ จะทำต่อเนื่องประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เราต้องเกร็งหลัง แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่นะครับ โอเค ไม่ยากและไม่ง่าย เราจะทำเซตเดียววันนี้ 20 ครั้ง พร้อมแล้วนะครับ ถ้าเตรียม ไปเอ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 17 8 9 20โอเคนะครับ 20 ครั้ง ถ้าสมมุตินักเรียนไม่ไหวนะครับ 1 2 ถึง 5 แล้วไม่ไหว เอาเข่าลงพักก่อนนะครับ และทำต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน แต่ต้องทำให้ครบ 20 ครั้ง ไม่เอา 1 ครั้งพัก 1 ที 2 ครั้งพัก 1 ทีไม่เอานะครับ ทำไปหยุดได้น้อยครั้งมากที่สุดนะครับ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณน็อตดูด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe